ฟรี
ทองมูลค่า สามแสน บาทเป็นของครีเอเตอร์ในสังกัด shopgenix สังกัด shopgenix mcn พาครีเอเตอร์รับทองที่ TikTok Thailand ในการแข่งขัน Food Creator Challenge และ Mom and Baby Creator Challenge ที่ผ่านมา ชนะรางวัลที่ หนึ่ง และรางวัลที่ สาม ของประเทศ
ได้รับทองคำแท่งหนักรวมถึง สิบ บาท
มูลค่าเนี่ย
สามแสนสี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาทเลย
ชื่อออนค่ะ ได้รับรางวัลเป็นทอง สี่ บาท ซึ่งเป็นรางวัลที่หนึ่งของ TikTok เลยตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆ ไม่คิดว่าแบบจะได้รางวัลนี้ขึ้นมาค่ะ
วันนี้แม่นิมารับทองเป็นรางวัลที่สามของประเทศไทยค่ะ รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ สั่นไปหมดเลย เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ไม่เคยได้จากที่ไหนเลยค่ะ
วันนี้ดาวได้รางวัลที่หนึ่งของประเทศค่ะ เป็นทองสี่บาทค่ะพอรู้ว่าชนะแคมเปญแล้วได้ทองนี่คือดีใจมากๆไม่อยากจะเชื่อว่าแบบว่ามันจะได้มาอย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณรางวัลจากทาง TikTok Thailand และคุณเองก็เป็นคนต่อไปได้
เพียงแค่ติดตามข่าวสารจาก shopgenix mcn ได้เลย
shopgenix mcn.